ครับผมมาแล้วครับผม เสียเก่งครับอาบูทำงานแล้ว อือหือ นี่ครับผม รอจนได้ครับ โอ้โห เท่เลยเท่เลย มาแล้วครับผมอาบูทำงานครับผม สวยงาม เย็นๆครับ เฮ้ยอันนี้น้องตีเองนี่หว่าคันนี้ เฮ้ยหรือบอกสิ่งไว้ปะ เออที่ล้างลอกให้เนาะใช่แล้วเอออ่ะอ่ะ นี่ครับผม มาแล้วครับ ใส่สวยเด้อวิ่งยาวๆเงี้ย ได้ช็อตแล้วครับได้ช็อตครับ เป็นไงครับเสียงอาบูครับไพเราะ เอาปลาเลยเด้อตักปลาก่อน
เราจะเอาไปยังไง อุ้ยไซส์สวย
ไอ้สวยสวยสวย
ลงได้เหรอ
อืม ใจเย็นครับเสียครับใจเย็นครับ ไม่ได้ครับ ผมมองเห็นปลาครับ เสียครับเสียครับเสีย เอ้ย เอ้ย เรียบร้อยครับ
สวยสวยสวย
นี่ครับผม
ตัวใหญ่ครับ
มาแล้วครับอาบูครับเสียเก่งครับเรียบร้อย
ขอบคุณคร
เป็นไงัครับผม
บ สุดยอดสุดยอดอุ้ยตัวนี้ใหญ่มากเลย
ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ครับ
น่าจะมีห้าโลไหมเนี่ย
เหยื่อของใครครับ
โลที่นิยม
ยอมสุดหนึ่งนะครับผม
สุดหนึ่งสุดหนึ่ง
โอ้โหตัวนี้ใหญ่ครับ
ฟ้าหลังฝน สุดยอด
สามสี่ได้ครับผม
ใหญ่ไหมใหญ่มาก
เหยียบเหยียบห้านะครับ โอ้เจ๋วครับโอเค
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว